เขาตะปู เกาะตะปูหรือโคตาปู ตั้งอยู่ในอ่าวพังงาจังหวัดพังงา ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติอ่าวพังงา สถานที่แห่งนี้มีชื่อเสียงจากแท่งหินปูนขนาดใหญ่ที่ยื่นขึ้นมาจากทะเล คล้ายตะปูยักษ์จึงได้ชื่อว่า เขาตะปู และกลายเป็นไอคอนระดับโลกเพราะปรากฏในหนังเจมส์บอนด์ภาค เพชฌฆาตปืนทอง ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ผู้คนเลยขนานนามว่า เจมส์บอนด์ไอแลนด์ ลักษณะทางธรณีวิทยา and ทำเลที่ตั้ง เป็นเกาะเดี่ยวอยู่ห่างจากแผ่นดินราว สิบห้า กิโลเมตร ในเขตตำบลกะไหลอำเภอตะกั่วทุ่งจอ พังงา มีความสูงประมาณ ยี่สิบ เมตร พื้นโด่งและฐานแคบซึ่งเป็นผลจากการกัดเซาะของคลื่นจนเหลือรูปทรงที่โดดเด่น ตั้งอยู่ใกล้กับเกาะเขาพิงกัน เขาฟิงการ โดยห่างเพียง สี่สิบ เมตร ซึ่งมีลักษณะเป็นยอดเขาที่เอนชนกันตามชื่อ วิธีการเดินทาง and กิจกรรม นักท่องเที่ยวต้องเดินทางโดยเรือจากฝั่งภูเก็ต พังงาหรือกระบี่เที่ยวแบบสปีดโบ๊ทหรือเรือหางยาว ทัวร์สไตล์เจมส์บอนด์มักรวมแวะเที่ยวสถานที่ใกล้เคียง เช่นถ้ำลอดพายเรือคายักบริเวณเกาะฮองเกาะปันหยีและให้อาหารลิงที่วัดถ้ำไซวัดถ้ำสุวรรณคูหา มักรวมค่าเรือ ไกด์ อาหารกลางวันและค่าธรรมเนียมอุทยานไว้ในราคาหัว เช่นผู้ใหญ่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท เด็ก หนึ่งพันสองร้อย บาท เรือสปีดโบ๊ท เวลา and ช่วงเยี่ยมชมที่เหมาะสม ฤดูที่ดีที่สุดคือเดือนพฤศจิกายน เมษายนคือฤดูแล้งและน้ำทะเลนิ่งแต่คนจะมากจึงควรไปเช้าหรือบ่ายแก่ๆเพื่อลดการแออัด ฤดูฝนนอกช่วงนี้ทะเลอาจขรุขระและบางกิจกรรมอาจถูกจำกัด กฎระเบียบ and ข้อควรระวัง ห้ามเรือเข้าไปใกล้ฐานของเขาตะปู เพื่อปกป้องโครงสร้างหินอ่อนที่เปราะบาง เตรียมเสื้อผ้าเบาสบายหมวกแว่นกันแดดครีมกันแดดและน้ำดื่ม สวมรองเท้าเดินบนเรือหรือเมื่อเดินบนหาด เลี่ยงรองเท้าที่ลื่น สรุปจุดเด่น and เหตุผลที่ควรไป จุดเด่นรายละเอียด วิวธรรมชาติอันน่าทึ่งแท่งหินตะปูกลางทะเลสีเขียวฟ้า และภูเขาหินปูนรอบๆ ความเป็นตำนานเจมส์บอนด์หากได้ไปเหมือนย้อนไปในหนังระดับโลก กิจกรรมครบเรือ ถ้ำ คายัก หมู่บ้านแพ วัดถ้ำ การเดินทางสบายมีทัวร์เต็มวันออกจากภูเก็ต กระบี่ พังงา เคล็ดลับเที่ยวให้ฟิน จองทัวร์ล่วงหน้าแบบ Exclusive เช่นเรือส่วนตัวหรือสายพายคายักเลี่ยงคนเยอะ เลือกเวลาออกเดินทางเช้าสุดเพื่อหลีกเลี่ยงฝูงนักท่องเที่ยว นำกล้องกันน้ำไปณจุดถ่ายรูป feel เจมส์บอนด์คือโค้งหินหลัก เขาตะปู เจมส์บอนด์ไอแลนด์ คือแหล่งท่องเที่ยวระดับโลกที่ควรค่าแก่การเยี่ยมชมสักครั้งในชีวิต ธรรมชาติที่งดงามมีเรื่องราวชวนหลงใหลและกิจกรรมที่หลากหลายหวังว่าข้อมูลนี้จะช่วยให้คุณวางแผนเที่ยวได้ครบสุดๆเลย